สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเป็นชั่วโมงที่2นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการเขียนจดหมายนะคะ อันนี้คือการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ เด็กๆ การเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะหนึ่งเลยนะคะที่นักเรียนจะต้องมาเรียนรู้นั่นก็คือจะต้องมีที่อยู่ นะคะ ที่อยู่เนี่ยนักเรียนจะต้องเขียนระหว่างกึ่งกลางของกระดาษทางด้านขวามือก็คือเขียนตรงช่วงนี้นะคะมิดวาดตรงนี้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะ โดยเขียนที่อยู่ของผู้เขียนนั่นก็คือที่อยู่ของนักเรียนนะคะ ตั้งแต่บ้านเลขที่ซอยถนนตำบลแขวงอำเภอเขตนะคะ แขวงหรือเขตนี่จะใช้เฉพาะกรุงเทพมหานคร แต่ของเราจะเป็นตำบลอำเภอเขต ขอโทษค่ะตำบลอำเภอจังหวัดนะคะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ที่สำคัญรหัสไปรษณีย์ห้ามลืม แล้วก็ห้ามผิดนะคะ เพราะว่าผู้ที่จะส่งจดหมายตอบกลับเรากลับมาอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ส่งจดหมายกับเรามาหาถูกนะคะอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของ การเขียนจดหมายในกรุงเทพนะคะ เห็นไหมคะบ้านเลขที่ 111 นะคะ ซอยนะมีถนน มีเขต มีกรุงมีจังหวัดเห็นไหมคะแล้วก็มีรหัสไปรษณีย์ นะคะอ่ะทีนี้มาดูของต่างจังหวัดนะคะของต่างจังหวัดนะบ้านเลขที่ 15 ถนนโรจนะอำเภอ พระนครศรีอยุธยาจังหวัดนะคะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ขาดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือขาดตำบลนักเรียนต้องใส่ตำบลด้วยนะคะ ดูต่อนะคะ ดูต่อ 2 ค่ะ วันเดือนปีให้เขียนตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษ โดยเขียนเฉพาะวันเดือนปี นะคะ เขียนแบบนี้เลยนะคะ อย่างตัวอย่างที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ เขียนด้วยตัวเลขไทย นะคะ วันเดือนปีคำขึ้นต้นค่ะ ให้เว้นจากขอบกระดาษตรงนี้มา 1 นิ้ว นะคะ 1 นิ้ว 1 นิ้วไม้บรรทัดนะคะ ลูก 1 นิ้วไม้บรรทัดนะคะ เอาไม้บรรทัดวัดจุดนะคะ ต่อมาเนื้อความจดหมาย ให้เขียนย่อหน้าตามความสำคัญของเรื่อง นักเรียนเมื่อตรงนี้1นิ้วหนูเขียนคำขึ้นต้นใช่ไหมคะ พอหนูเขียนเสร็จหนูจะเขียนเนื้อเรื่อง หนูก็เว้นจากคำขึ้นต้นตรงเนี้ยอีก1นิ้ว 1 นิ้วไม้บรรทัดนะคะ เสร็จแล้วพอหนูเขียนไปปุ๊บหนูก็เขียนเขียนเขียนต่อไปเรื่อยๆอาจจะมีหนึ่งย่อหน้าหรือ2ย่อหน้าก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่5ค่ะคำลงท้ายให้เขียนให้ตรงกับวันที่ เขียนให้ตรงกับวันที่นะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูง ด้วยรักยิ่ง รักและคิดถึง ด้วยรักเสมอ อะไรแบบนี้นะคะ ข้อที่ 6 ลงชื่อผู้เขียนให้เขียนกึ่งกลางของคำลงท้ายด้วยลายมือนะคะ ที่อ่านง่าย เวลาลงชื่อเราไม่ควรเขียนชื่อเล่น แอนไม่ควรเขียนอย่างยิ่งนะคะ ลบค่ะ ชื่อไม่เพราะพอนะคะ เราจะต้องเขียนชื่อจริงและนามสกุลจริง ลงไป เขียนชื่อนักเรียนนะคะ ไม่ใช่เขียนชื่อมิตร และอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องมีเด็กชายเด็กหญิงนายนางนางสาวไม่ต้องมีนะคะ เขียนชื่อนามสกุลลงไปได้เลยนะคะ ชัดเจนนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนักเรียนเตรียมกระดาษนะคะ เตรียมกระดาษขึ้นมา1แผ่นนะคะ เดี๋ยวมิสจะสอนวิธีการเขียนจดหมายในชั่วโมงถัดไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ